นายเชื่อป่ะว่าคอมเครื่องเนี้ยราคาไม่ถึง สองหมื่น
เฮ้ย ไม่เชื่อพี่ โอ้โห ทั้งตู้ปลา ทั้งชุดน้ำใส่ทงใส่ถักอีกสามหมื่นไป
ไม่ถึงเครื่องเนี้ยราคาแค่ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเอง
เฮ้ย มันจะแรงเหรอพี่
ก็ ซี พี ยู Ryzen ห้า สี่พันห้าร้อย การ์ดจอ GTX หนึ่งหกศูนย์ Super คิดว่าแรงปะล่ะ
เออ มันก็แรงอยู่นะ แต่น้องยังไม่เห็นภาพเลยอะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูผล test กัน เกมแรกที่ test เลยเกมเนี่ยเกม พับจี ปรับ Full เอช ดี กราฟิกปรับ High นะเล่นได้แบบสบายๆเลย เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ เฟรม ส่วนเกมที่สองนะเกมนี้คือเกม Call of Duty Warzone ปรับ Full เอช ดี กราฟิกที่ปรับสุดๆเลย Extreme แล้วก็เปิด เอฟ เอส อาร์ Balance ด้วยเล่นได้อยู่ที่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เฟรม เกมต่อมานะเกมนี้คือเกม Spider-Man Miles Morales นะปรับ Full เอช ดี กราฟิก High เปิด เอฟ เอส อาร์ Balance เล่นได้ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ เฟรม และเกมที่สี่นะเกมนี้เกม จี ที เอ ไฟว์ เอ็ม นะปรับ Full เอช ดี กราฟิก Very High เลยปรับสุดเลย เล่นตอนอยู่หลายคนนะ frame rate ได้อยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เฟรม ส่วนตอนอยู่คนเดียวนะเล่นได้อยู่ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย เฟรม และเกมสุดท้ายที่เล่นนะเกมนี้คือเกม Naraka Bladepoint นะปรับกราฟิก High Full เอช ดี เปิด เอฟ เอส อาร์ Balance นะเล่นได้อยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ เฟรมเลยเนี่ยตึงๆเลย สเปคเครื่องสวยๆเครื่องนี้นะครับ ซี พี ยู เราใช้เป็นค่ายแดงเลยตรงนี้ หก core สิบสอง thread Ryzen ห้า สี่พันห้าร้อย ครับ มาพร้อมกับการ์ดจอแรงๆนะครับ ตัวนี้ GTX หนึ่งหกศูนย์ Super หก กิก จี ดี ดี อาร์ หก นะครับ เมมบอร์ด เอ็ม เอส ไอ เอ ห้าสองศูนย์ เอ็ม ครับ แรม สิบหก กิก ดี ดี อาร์ สี่ บัส สามพันหกร้อย นะครับ ตัวนี้จาก King Bank รุ่น Shark Blade นะครับ เป็นสีขาวแล้วก็มีไฟ อาร์ จี บี ให้ด้วยนะครับในตัวแรม เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู จากแบรนด์ King Bank ตัวนี้ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกครับ และชุดน้ำนะครับ ตัวนี้จากแบรนด์ Xigmatek Liquid Cooler เอ็กซ์ สองสี่ศูนย์ นะครับ สีขาวนะครับ ตัวนี้เป็นแบบชุดน้ำปิด สอง ตอนนะครับ ไฟพัดลมกับไฟตรงหัวปั๊มนะครับ สามารถเปลี่ยนสีไฟได้เลยนะครับ สีขาวสวยๆเลย และเครื่องนี้เรายังใส่สายไฟถักให้ด้วยนะครับ เป็นแบบพรีเมียมเลยครับ สีแดงแบบสปอร์ตสวยๆเลย และเคสตู้ปลาสวยๆตัวนี้นะครับ จากแบรนด์ Xigmatek Endorphin แอร์ วี ทู นะครับ ตัวนี้มี สอง สีนะ สีขาวสีดำนะครับ พัดลมเดิมๆเราจะมีให้ทั้งหมด สี่ ตัว แต่ตัวนี้ใส่ชุดน้ำอีก สอง ตัว เป็นพัดลมทั้งหมดจะเป็น หก ตัวนะครับ สวยมากเลยนะครับ สินค้าทั้งเครื่องนี้นะครับ เป็นสินค้าใหม่มือหนึ่งประกันเต็ม สาม ปีนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถ้าใครอยากจัดคอมประกอบแบบนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ร้าน Nextstep Reborn